เรื่องปู่โสม เมื่อสิบกว่าปีมานี้ ทางวัดโคนอน แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญกรุงเทพ เปิดกรุได้พระเครื่องปิดทวารทั้งเก้า หรือเรียกสั้นๆว่า พระปิดทวารและพระเครื่องอื่นๆจำนวนหนึ่ง ข่าวนี้ได้ยังความตื่นเต้นมาสู่วงการพระเครื่องเป็นอย่างมาก เพราะนักเลงพระส่วนมากทราบดีว่าพระเครื่องของวัดนี้เป็นของพระภาวนาโกศลเถรหรือเอี่ยมแห่งวัดหนัง ได้สร้างบรรจุเอาไว้ แต่กว่าจะได้พระก็ต้องพบกับงูประหลาดตัวมหึมาที่ไม่มีใครรู้จัก นอนเฝ้ากุอยู่อย่างน่ากลัว จากการสัมภาษณ์พระมหาทองปลิว เจ้าอาวาสวัดโคนอนเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ท่านกล่าวถึงสาเหตุที่พบกุพระว่า เนื่องจากท่านและคณะกรรมการวัด ซึ่งมีนายสดับมาศกุลเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้ลงมติให้ทำการรื้อโบสถ์เก่า เพื่อที่จะสร้างโบสถ์หลังใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม ทั้งนี้ก็เพราะว่าโบสถ์หลังเก่าเล็กคับแคบไม่เหมาะสม จึงจะใช้ทำสังฆกรรมในปัจจุบัน อีกทั้งทรุดโทรมไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้ อันหนึ่ง เมื่อจะทำการรื้อโบสถ์แล้ว ก็จำเป็นจะต้องรื้อพระเจดีย์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในกำแพงแก้วรอบโบสถ์ ซึ่งมีอยู่ประมาณเก้าองค์ด้วย สำหรับพระเจดีย์ดังกล่าว ส่วนใหญ่เป็นพระเจดีย์บรรจุอัฐิย่อเหลี่ยมไม้สิบสอง สูงประมาณสามวาเศษ มีพระเจดีย์รูประฆังคว่ำที่หน้าโบสถ์สององค์ เท่านั้นคือองค์หนึ่งอยู่ทางขวาของโบสถ์สูงห้าวาเศษ อีกองค์หนึ่งอยู่ทางซ้ายมือสูงหกวาเศษ ซึ่งพระเจดีย์ทั้งสององค์นี้ ทั้งสององค์นี้แหละที่ทางวัดขุดได้พระเครื่องดังกล่าว ก่อนที่ทางวัดทำการรื้อโบสถ์และพระเจดีย์ทางวัดได้ประกาศให้เจ้าของเจดีย์ที่บรรจุอัฐิให้มาทำการขุดเคลื่อนย้ายเอาอัฐิออกไปเสีย และเมื่อครบกำหนดแล้วทางวัดก็ได้ทำการรื้อตามมติของคณะกรรมการ การรื้อได้เริ่มลงมือเป็นวันแรก ในคืนวันที่ เก้า มีนา สองพันห้าร้อยสิบสอง เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้น โดยทำการรื้อพระเจดีย์องค์สูงห้าวาเศษก่อน ปรากฏว่ามีชาวบ้านย่านใกล้วัดเป็นจำนวนมาก ได้มาช่วยขุดรื้อ พอขุดไปถึงกลางองค์พระเจดีย์ ชาวบ้านก็พบงูประหลาดตัวหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเป็นงูอะไร ทั้งๆที่ชาวบ้านย่านนั้นเป็นชาวสวนรู้จักงูดี แต่ก็ไม่มีใครรู้จัก ตัวยาวประมาณสองเมตร ใหญ่ขนาดเท่าแขนผู้ใหญ่ สีเทาๆตาขุ่นๆ ชาวบ้านจึงเลิกขุดเพราะกลัวงู ฝ่ายพระมหาทองปลิวพอทราบเรื่อง ก็เข้าใจได้ในทันทีว่า เป็นเพราะเจ้าของพระเจดีย์เขาหวง กลัวว่าของในพระเจดีย์จะกระจายออกไป พอชาวบ้านกลับกันไปหมดแล้ว ท่านกับพระลูกวัดก็จุดธูปจุดเทียนขอขมาลาโทษ บอกกล่าวว่าการขุดรื้อนี้ก็เพื่อที่จะสร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่ มิได้มีเจตนาจะหาทรัพย์สิ่งของนำไปเป็นสมบัติส่วนตัวก็หาไม่ ก็พอดีในขณะนั้น จิ้งจก ซึ่งเกาะอยู่ที่พาลัยโบสถ์ตัวหนึ่งร้องทัก ท่านจึงบอกเป็นเคล็ดว่า เจ้าของเขาอนุญาตแล้วให้ลงมือขุดได้สำหรับการขุดใหม่นี้เริ่มเมื่อประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกา พอขุดไปเกือบถึงเวลา หนึ่งนาฬิกา ก็พบงูตัวเดิม นอนขดอยู่กลางพระเจดีย์เหนือขวดโหลโบราณขนาดใหญ่ ใบหนึ่งประมาณศอก ประมาณหนึ่งศอกอีก โดยงูตัวนั้นหันหัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พระมหาทองปลิวพยายามเอาไม้เขี่ยงูให้ลงมา งูก็เลื้อยกลับขึ้นไปขดอยู่ณที่เดิมอยู่เรื่อย เมื่อท่านเห็นงูไม่ยอมลง ท่านก็บอกกล่าว ขอให้ท่านไปหาที่อยู่ใหม่ ถ้าหากว่ามีทรัพย์อะไร ก็ขอให้เป็นเรื่องช่วยสร้างโบสถ์เถิด แล้วท่านก็เขี่ยงูลงมา ถึงกระนั้น งูตัวนั้นก็ยังไม่ยอม ไม่อยากจะจากไปอยู่นั่นเอง จนพระรูปหนึ่ง ต้องเอามือใส่กลางหลังให้งูเลื้อย งูจึงได้เลื้อยเข้าไปที่ใต้ถุนศาลาการเปรียญ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากพระเจดีย์นั้นเท่าใดนัก และก็ไม่มีผู้ใดได้เห็นตัวอีกเลยจนกระทั่งบัดนี้ เมื่องูเลื้อยไปแล้ว จึงได้ทำการขุดเอาขวดโหลโบราณที่พบขึ้น แต่เนื่องจากขวดโหลฝังอยู่ในดิน ปวก การขุดเอาออก จอบ อีเตอร์ ได้ทำให้ขวดโหลแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ปรากฏว่าของที่บรรจุอยู่ในขวดโหล เป็นพระปิดทวารทั้งเก้า เนื้อชินเงิน มีจำนวนทั้งหมด หกร้อยหกสิบหก องค์ กับอีกครึ่งองค์ การขุดได้ดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สิบ มีนาคม จึงได้พบขวดโหลขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือใบหนึ่ง ที่พื้นพระเจดีย์ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตรงกันข้ามกับโหลพระปิดทวาร แต่อยู่ต่ำกว่า สันนิษฐานว่า เดิมก็คงอยู่ในระดับเดียวกันกับขวดโหลพระปิดทวาร แล้วก็คงจะตกลงมาอยู่ที่นั่น เมื่อได้รับ ความกระเทือนตอนที่ขุดพระเจดีย์นี่ก็ได้ ปรากฏว่า ในขวดโหลเหล็ก ในขวดโหลเล็กใบนี้มีพระบรมธาตุอยู่จำนวน ห้าสิบสี่ องค์ ส่วนพระเจดีย์องค์สูง หกวากว่า ได้ทำการขุดในคืนวันที่ สิบ มีนาคม โดยเริ่มตั้งแต่หัวค่ำ พอถึงเวลา สิบเก้านาฬิกากว่า ก็ขุดพบพระกุที่คอระฆัง แต่เนื่องจากมีชาวบ้านมาช่วยประมาณ หนึ่งร้อย คน ทางวัดจึงไม่กล้าขุดเอาพระขึ้น รอจนชาวบ้านที่มาช่วยขุดกลับกันหมด แล้วทางวัดจึงได้เปิดกรุ ปรากฏว่าที่คอระฆังนี้ มีพระ บุเงินนาคและทองประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องค์ มีพระปิดทวารทั้งเก้าเนื้อชินเงิน สิบเจ็ด องค์ มีพระ ตะไกร เนื้อดินเผาลงรักปิดทองสององค์ กับมีเหรียญ อัด ตะกั่วสมัยรัชกาลที่ห้าชำรุผุกร่อนสองเหรียญ ครั้นรุ่งเช้า คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หลังจากได้ทำพิธีบวงสรวงปลูกศาลเพียงตาเพื่อจะทำการรื้อโบสถ์แล้ว พอเวลาประมาณ เก้านาฬิกาก็เริ่มขุด พระเจดีย์กันต่อ การรื้อพระเจดีย์องค์นี้ ได้ทำกันทั้งวันทั้งคืน เพราะ เป็นพระเจดีย์ที่สูงใหญ่มาก จนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จึงขุดพบกุพระ ได้จากในกุ ซึ่งอยู่ปนกับทรายประมาณ หนึ่งพันสองร้อย องค์ เป็นพระปิดทวารทั้งเก้าเนื้อชินจำนวนสามพิมพ์ด้วยกัน อันหนึ่งในเย็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม นายสดับมาสกุล ได้มาคุมการขุดรื้ออยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งตอนกลางคืน และในตอนกลางคืนก็ได้มี พลตำรวจเอกกิติเสรีบุตรแห่งกองปราบปรามสามยอด ตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจภาษีเจริญและบางยี่เรือก็ได้มาให้การอารักขาด้วย ส่วนประวัติวัดโคนอนได้ความว่าเป็นวัดราษฎร์เลขประจำตัว สิบสาม เป็นวัดที่สร้างมาแต่โบราณ มีนามว่าวัดโคนอน ประมาณว่าคงจะสร้างขึ้นในราวกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ซึ่งมีข้อสันนิษฐานจากสิ่งก่อสร้าง รูปทรงที่มีศิลปะตามแบบของช่างกรุงศรีอยุธยา ตามแบบศิลปะที่มีอยู่ภายในวัด และวัตถุโบราณอาทิเช่น รูปทรงสันฐานของอุโบสถหลังเก่าที่เป็นแบบมหาอุด คือมีประตูเดียวตามที่ชาวบ้านนิยมเรียกกัน พร้อมทั้งมีภาพเขียนที่เหลืออยู่บ้างเท่านั้น และอีกประการหนึ่งก็คือวัตถุโบราณอาทิเช่น ตู้พระไตรปิฎก ลายรดน้ำที่มีลวดลายเป็นศิลปะของช่างสมัยอยุธยา แต่ประวัติของวัดที่แท้จริงยังค้นไม่พบหลักฐานที่แน่นอน ว่าสร้างขึ้นในสมัยใด และใครเป็นผู้สร้าง แต่มาทราบเอาพอที่จะได้หลักฐานก็ประมาณสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามว่าวัดนี้มีอยู่แล้ว และมีการบูรณะและเจริญรุ่งเรืองพอสมควรในขณะนั้น ตามคำบอกเล่าว่า วัดโคนอนในระยะนั้นเป็นวัดที่เจริญมากกว่าวัดหนึ่ง เป็นวัดที่เจริญมากวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดวัดขึ้นมาใหม่วัดหนึ่ง คือวัดอ่างแก้ว เพราะวัดโคนอนนี้ไม่มีที่จะสร้างเพิ่มเติม จึงได้ไปจัดสร้างวัดอ่างแก้วขึ้น โดยเจ้าอาวาสวัดโคนอน มีชื่อว่าพระภาวนาโกศลเถรรอด ซึ่งต่อมาผู้สร้างได้ย้ายจากวัดนางรอง ย้ายจากวัดนางนอง มาอยู่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดโคนอน โดยมีเรื่องเล่ากันว่า สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงถวายผ้ากฐิน ณ วัดนางนอง อำเภอบางขุนเทียน ซึ่งในสมัยนั้นท่านเจ้าอาวาสได้สมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระภาวนาโกศลเถร ท่านมิได้ถวายอดิเรก เป็นเหตุให้ทางคณะสงฆ์ตำหนิโทษ และถอดออกจากสมณศักดิ์ท่าน จึงได้ย้ายมาอยู่ที่วัดโคนอน พระภาวนาโกศลเถรเมื่อยังเป็นพระปลัดเอี่ยม ก็ได้ตามพระอาจารย์มาอยู่ด้วย ต่อมาท่านอาจารย์รอดได้มรณภาพลง ท่านจึงรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโคนอนสืบแทนต่อมา จนเมื่อใดไม่ทราบปรากฏหลักฐานแน่ชัด จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าขึ้นเสวย สะขึ้นเสวยราชย์แล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานสมณศักดิ์ให้เป็นพระครูสัญญาบัตร ที่พระครูศิลคุธนาธราจารย์ พระครูศิลคุณธราจารย์ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และอาราธนามาเป็นเจ้าอาวาสวัดหนังบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี ในปีเดียวกัน พระภาวนาโกศลเถร หลวงปู่เอี่ยม องค์นี้ นี่แหละที่บรรจุพระปิดทวารทั้งเก้าเอาไว้ ในพระเจดีย์ชุดที่พบงู สำหรับงูประหลาดดังกล่าว พระมหาทองปิวท่านกล่าวว่า ถึงแม้จะมีรูปร่างใหญ่โตและมีสีประหลาดผิดงูธรรมดา แต่ถ้าดุร้ายก็จะต้องกัดพระองค์ที่เอามือไสตัวงูแล้ว จึงเข้าใจว่าต้องเป็นงูเจ้าเฝ้าของดังกล่าว สำหรับพระปิดทวารดังกล่าว ปรากฏว่าทางวัดได้เปิดให้ทำการเช่า ได้เงินเป็นล้านบาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ได้สมทบกับเงินอื่นๆ สามารถสร้างพระอุโบสถได้สำเร็จในเวลาต่อมา